อ่าโอ้โอ้ท่านแม่ทัพอ่า
เสนา
โอ้ ท่านแม่ทัพเร็วเข้าตามข้าไปพบไต้อ๋อง
ตอนนี้ข้าไม่ใช่แม่ทัพใหญ่แล้ว
แต่ท่านแม่ทัพ ถ้าไม่พบไต้อ๋องครั้งนี้ เกรงว่าต่อไป คงไม่ได้พบอีกแล้ว
ฮะฮะ ไต้อ๋อง ไต้อ๋อง ไต้อ๋องท่านเป็นอะไรไปกระหม่อมมีความผิด
ไม่เกี่ยวกับเจ้าหรอก
กระหม่อมจะไปเชิญหมอที่ดีที่สุดมา
ไม่ต้องแล้ว พวกเจ้า ออกไปก่อน สิ่งนี้ เจ้ารับไว้
ไต้อ๋อง ไต้อ๋อง กระหม่อม กระหม่อมมิกล้า
ข้ารู้ต้องลำบากเจ้าแล้วจริงๆ
เรื่องนี้ ยากยิ่งกว่ายากซะอีก
แม้จะยากเพียงใด ก็ต้องทำ เพื่อให้ ทหารอู ถอนทัพ ช่วยแคว้นอูข้าจะฝากฝังทั้งหมดนี้กับเจ้า
ไต้อ๋อง กระหม่อม ไร้ความสามารถ
ซื้อมา เจ้าต้องพยายามทำเต็มที่ ข้า ยังไหว ยังไหว
ไต้อ๋อง ไต้อ๋อง
ท่านแม่ทัพ พวกข้าน้อยยอมสละชีพเพื่อชาติ พวกเราขี้ขลาดไม่ได้
ข้า สาบานตอบแทนชาติ กระบี่ปราบขุนพล ไม่เพียงประหารพวกเจ้า และประหารข้าสือไม่ได้ ข้า เพิ่งจะส่งคืนตราแม่ทัพ แต่ไต้อ๋องกลับมอบราชโองการให้ข้าด้วยพระองค์เอง แต่งตั้งข้า เป็นแม่ทัพใหญ่ ถ้ารับพระบัญชาจากไต้อ๋องต้องนำเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ไม่ทราบว่าเหล่าขุนพล ยอมติดตามแม่ทัพใหญ่อย่างข้าคนนี้ไหม
พวกข้าน้อยยอมติดตามท่านแม่ทัพ
พวกข้าน้อยยอมติดตามท่านแม่ทัพ ขอบคุณเหล่าขุนพล ข้า ขอถามอีกครั้ง ระหว่างพวกเจ้า มีใครที่กลัวไหม ถ้ามีก้าวออกมา ข้า จะไม่ฝืนใจพวกเจ้าเด็ดขาด
ท่านแม่ทัพไม่จำเป็นต้องถามพวกข้าน้อยยอมแย่งชิงตราแม่ทัพกลับมาให้ท่าน ตามเข้ามา ไปจวนเซอจือชิงตราแม่ทัพกลับมา ใต้เท้าเซอจือ
คุณพลมั่ว มีธุระอะไร
กรุณามอบตราแม่ทัพให้ข้าน้อยด้วย
ถ้าข้าไม่ให้
งั้นข้าน้อยก็ไม่เกรงใจแล้วคน
ครับนี่เจ้านี่พวกเจ้า พวกเจ้าที่ทำอะไรเนี่ยฮะ
คนคนคน
บังอาจ บังอาจมาก
พวกเจ้าฟังให้ดี ตั้งแต่โบราณผู้ที่เป็นอ๋อง ปกครองบ้านเมือง ด้วยความกตัญญู องค์ชายอกตัญญู หัวแข็งดันทุรัง แต่อ๋องได้รับสั่งข้าปลดองค์ชาย
รีบส่งเหยียนอินไปรายงานองค์ชาย สือม่านก่อกบฏคิดปลดองค์ชายให้องค์ชายเสด็จกลับโดยด่วน
องค์ชาย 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 ผู้ลงชายจ้ะผู้ลงชาย จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ หยุด องค์ชาย หม่อมฉันมีเรื่องด่วนจากพระชายาให้มารายงาน องค์ชาย อาจถูกปลดแล้ว
เรื่องที่ท่านมอบหมายให้ข้าน้อยจัดการเรียบร้อยแล้ว
จุดตายอยู่ที่พระราชวัง
ข้าน้อยได้ให้หลินกูฝูเป็นเอกจูจี้หยินเป็นรองขุนพลทั้งสองนำกำลังพลควบคุมวังไว้หมดแล้ว
อืมดี
รายงาน
รายงาน
ท่านแม่ทัพองค์ชายกำลังมุ่งหน้าเข้าเมือง
ท่านแม่ทัพจะเปิดประตูเมืองไหม
ตื่นกลัวอะไร ไป เปิดประตูเมือง
ครับครับ
บุปุเย
ข้าน้อยอยู่นี่
ไป ไปท้องพระโรงรอองค์ชาย
ครับ
ไต้อ๋อง
อืม
เสวยอะไรหน่อยเถอะเพคะ
พระชายายังไม่ไปเหรอ
เออ นางยังรออยู่เพคะ
นางที่จะปกป้องโกเจียน คงลำบากนางแล้วจริงๆให้นางเข้ามาเถอะ
ถ้าท่านให้นางเข้ามา นางไม่แก้ต่างก็ต้องขอร้องท่าน ท่านจะพบนางทำไมล่ะเพคะ
เอาแต่ว่า นางรออยู่นอกนานแล้ว
หากท่านพบนางแล้วท่านจะพูดอะไรได้ล่ะ
พระชายา ไต้อ๋องทรงอ่อนเพลียพบท่านไม่ได้เชิญกลับไปเถอะ
งั้นเชิญไต้อ๋องพักผ่อนให้มากๆฝากทูลไต้อ๋องด้วยว่า ข้าขอเป็นตัวแทนองค์ชาย คารวะไต้อ๋อง
ขอพระทัยพระชายา
แม่ทัพใหญ่ ทำไมเจ้าไม่นั่งบนบัลลังก์ซะเลยล่ะ
ไอ้อ๋องมีรับสั่ง เราขุนนางฟังคำสั่ง ทำไมเจ้าไม่คุกเข่า
ข้าคุกเข่าให้ใคร
ไต้อ๋อง
ไต้อ๋องอยู่ไหน
ไต้อ๋องทรงประชวร
ควรจะหามเข้ามาที่ท้องพระโรงนี่
พวกเจ้าเป็นอะไรไปเนี่ย ลุกขึ้นมา พวกเรา จะร่วมแรงร่วมใจ ปรึกษาหารือเรื่องใหญ่ของบ้านเมือง พวกเจ้าเป็นขุนนางเก่าของไต้อ๋องนะ ปกติไต้อ๋องปฏิบัติต่อพวกเจ้ายังไง ไต้อ๋องทรงห่วงใยบ้านเมืองทนุถนอมแผ่นดินที่ท่านบุกเบิกมากับมือ หรือว่าพวกเจ้า ไม่สมควรจะช่วยแบ่งเบาภาระแทนไต้อ๋อง แต่เท้าไทยซือ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไปเลย พวกเจ้าไปให้หมด ภาระทั้งหมดเนี่ย ข้าจะขอแบกรับเอง
หรือไม่ องค์ชายถูกปลด ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าหลงอำนาจ แคว้นนี่จะไม่มีวันสงบสุขอีกแล้วสือไม่ สักวันหนึ่ง จะต้องแบกรับความผิดทั้งหมด
ไอ้เท้าฝูงถง ข้านับถือท่านเป็นขุนนางที่ซื่อตรงข้ายอมเจ้าสามส่วน เจ้ากลับไปเถอะ พักผ่อนให้มากๆ
สือไม่ เจ้าคิดว่าไม่รบจะปกป้องประเทศได้เหรอ แต่คอยดูกันแล้วกัน ชาวอูได้หนึ่งจะเอาสองทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ทหาร ส่งใต้เท้าฝูงถงกลับจวน
ครับไม่ต้องส่ง
องค์ชายมาแล้วเพคะ
อืม กลับมาแล้วล่ะ ลุกขึ้นเถอะ
ขอพระทัยพะยะค่ะ เสด็จพ่อ พระวรกายสบายดีไหม
ยังดี
ขอให้เสด็จพ่อ หายดีโดยเร็ว
ข้าไม่ตายหรอก
แต่ว่า พี่วันได้ตายไปแล้ว
เพื่อความสุขสงบของแคว้นที่ หวานเอ๋อสละชีวิตยังมีค่า
วันเอ๋อได้ตายไปแล้วแต่ว่าไม่ได้แลกความสงบสุขกลับมาให้แคว้นเย่
เป็นพระเจ้าคนเดียว ที่ดื้อรั้นหัวแข็งชอบเอาชนะ เจ้านำความยุ่งยากให้กับแคว้นเย่ตั้งเท่าไรมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ทำไมเสด็จพ่อไม่ฆ่าหม่อมฉัน
ข้าเคยเห็นลูกฆ่าพ่อ แต่ยังไม่เคยเห็นพ่อฆ่าลูกตัวเอง ข้าปลดเจ้า ก็เพื่อหลีกเลี่ยงทำศึกกับแคว้นอู
แต่ว่า อูเย่จะต้องรบกันสักวันหนึ่ง รบช้า ไม่สู้รบเร็วเสด็จพ่อ ที่ลูกมาคราวนี้ขอให้เสด็จพ่อให้โอกาสลูกอีกครั้ง ให้ลูกทำเพื่อบ้านเมือง
เฮ้อ แค่ฟังที่เจ้าพูดเนี่ย การปลดเจ้าข้าทำถูกแล้ว
เสด็จพ่อปลดลูกได้ที่วันก็ตายได้ แต่ว่า แคว้นเย่ของเราตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้ด่านประตูหิน
นั่นมันเป็นเรื่องของข้าเองเจ้าจงสำนึกตัวเถอะ ว่าจะทำยังไงต่อไป
ไต้อ๋องทรงพระปรีชา ไต้อ๋องทรงพระปรีชา
ไปให้พ้น
ขอพระทัย
ยียี อีกสักครู่พ่อเจ้าก็กลับมาแล้วจะรู้ไหมว่าควรพูดยังไง
ท่านแม่วางใจข้ารู้ว่าควรพูดอะไร
อ๋อพ่อเจ้ากลับมาแล้ว
ท่านพ่อ
อืม
ชาวอูรังแกคนเกินไปแล้วรออีกสองปีเขาจะต้องเข้าสนามรบฆ่าศัตรูพร้อมท่าน
<laughs> ออกรบฆ่าศัตรูเป็นหน้าที่ของเหล่าขุนพลแต่ว่าจะมีความกล้าหาญเช่นนี้มันดีมาก
เอาละครูเฉิงพาหยียีไปพักผ่อนก่อนเถอะ
พะยะค่ะ
ท่านพ่อลูกขอลาก่อน
ได้
ขอทูลเชิญองค์ชาย
ที่จริงข้าก็รู้ว่า พวกเจ้ากำลังปลอบใจข้าไม่ต้องรัก ข้า ไม่เป็นอะไร
คิดไม่ถึงว่าไต้อ๋องจะทำเช่นนี้
ไต้อ๋องโกรธข้า ข้าไม่โกรธเขา แต่ที่ทำให้ข้าเป็นห่วงก็คือเขากลับให้สือม่ายออกว่าราชการแทน
ซือไม้พยายามต่อต้านการรบ ท่านเป็นห่วงว่าเขาจะสยบต่อแคว้นอูใช่ไหม
ซือม่ายชอบอวดฉลาด เขาคิดว่า ชาวอูแค่แคว้นเย่
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ